อำเภอเกาะจันทร์ เมืองแห่งธรรมชาติและประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ วันนี้จะพาทุกคนเดินทางไปรู้จักกับอำเภอเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ หลายคนอาจจะนึกถึงทะเล พัทยา หรือบางแสน แต่จริงๆ แล้วชลบุรีมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะไปที่อำเภอเกาะจันทร์ค่ะ ฟังชื่อแล้วอาจจะนึกว่ามีเกาะหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วที่นี่ไม่มีเกาะนะคะ เป็นอำเภอที่อยู่บนแผ่นดินนี่แหละค่ะ แต่ชื่อนี้มีความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ อย่างที่รู้กันว่าอำเภอเกาะจันทร์เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรี ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดค่ะ มีอาณาเขตติดกับอำเภอพนัสนิคมของชลบุรี และอำเภอแปลงยาว อำเภอท่าตะเกียบของจังหวัดฉะเชิงเทรารวมถึงอำเภอบ่อทองด้วยค่ะ พูดถึงประวัติศาสตร์ของที่นี่ต้องย้อนไปไกลถึงสมัยรัชกาลที่ สาม เลยค่ะ ในปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีการอนุญาตให้กลุ่มชาวลาวอพยพมาบุกเบิกสร้างเมืองพนัสนิคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกรมท่า บริเวณที่เรียกว่าท่าบุญมีในปัจจุบันนี้เองค่ะ ที่นี่เคยเป็นท่าน้ำและท่าเกวียนสำคัญในการขนส่งสินค้าจากป่าสู่ตัวเมืองพนัสนิคมค่ะ และชื่อเกาะจันทร์ก็ไม่ได้มาจากเกาะทะเลแต่อย่างใดนะคะ แต่มาจากชื่อของป่าที่อุดมสมบูรณ์ในอดีตค่ะ มีบันทึกไว้ว่า ป่าในตำบลท่าบุญมี เคยถูกเรียกว่า ดงดอกไม้ ดงรากไม้ และเชื่อกันว่าที่นี่อาจมีต้นจันทร์จำนวนมาก เลยทำให้เป็นที่มาของชื่อเกาะจันทร์ค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในอดีตเลยนะคะ อำเภอเกาะจันทร์เพิ่งจะได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภออย่างเต็มตัวเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ถูกยกฐานะจากอำเภอพนัสนิคม มาเป็นกิ่งอำเภอเกาะจันทร์ก่อน และในที่สุดวันที่ แปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้ประกาศให้เป็นอำเภอเกาะจันทร์อย่างเป็นทางการค่ะ ถือว่าเป็นอำเภอที่ยังค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ตอนนี้อำเภอเกาะจันทร์แบ่งการปกครองออกเป็นสองตำบล คือตำบลเกาะจันทร์และตำบลท่าบุญมีค่ะ ในสองตำบลนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก สี่ แห่ง ที่ช่วยกันดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ นอกจากเรื่องราวในอดีตแล้ว ที่นี่ก็ยังมีคำขวัญที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและสถานที่สำคัญได้อย่างดีเลยค่ะ คำขวัญของอำเภอเกาะจันทร์คือ สักการะ พระพุทธเชียงแสนมิ่งมงคล เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ตำนานรอยพระพุทธบาทเขานางนม เที่ยวชมอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร ดินแดนเกษตรกรนักพัฒนา เหล่าทหารกล้าคู่บารมีเมือง หรือเรื่องน้ำพริกโอชา ฟังแล้วก็รู้สึกอยากไปเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยว่าที่นี่มีสถานที่น่าสนใจหลายแห่งเลยค่ะ อย่างที่คำขวัญได้บอกไว้ ไม่ว่าจะเป็นหอพระพุทธเชียงแสนมิ่งมงคลเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือวัดพระพุทธบาทเขานางนม ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านค่ะ สำหรับใครที่ชอบธรรมชาติ ที่นี่ก็มีอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรที่ใหญ่โตและสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ หรือมาออกกำลังกายก็ได้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และที่นี่ยังมีกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งค่ายพนัสบดีศรีอุทัย ซึ่งเป็นที่ตั้งของเหล่าทหารกล้า และยังมีวัดเก่าแก่อย่างวัดสายบาลี หรือวัดบ้านคลองอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าอำเภอเกาะจันทร์ไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเท่านั้น แต่ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งอำเภอในชลบุรีที่รอให้ทุกคนได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้จักกับอำเภอเกาะจันทร์กันไปพอสมควรแล้วนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้เดินทางไปชลบุรี ลองแวะไปเที่ยวชมอำเภอแห่งนี้ดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าชลบุรีไม่ได้มีแค่ทะเลจริงๆค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ถ้าชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ